นะครับอยู่กับผมในรายการ ASUS Wallpaper กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำแอปน่าแนะนำกันอีกแล้วนะครับ ก็เป็นแอปวิดีโอฉายแบบ ฉายพื้นหลังหรือว่าฉายวอลเปเปอร์หน้าพื้นหลังนะครับผมโอเค ก็ ง่ายๆเลยนะครับ ก็เข้าไปที่ Play Store เดี๋ยวตอนอื่นต้องโหลดก่อนนะ เข้าไปที่ Play Store ปั๊บเขียนว่า video wallpaper นะครับ เข้าไปที่นี่นะครับผมแล้วก็ติดตั้งเลยนะครับผมโอเคพอติดตั้งเสร็จก็ มันจะไม่มีตัวแอปนะครับผมตัวแอปแบบว่าที่เป็น แบบนี้นะฮะมันก็จะไม่มีนะครับผมโอเค พอได้มาอย่างนี้แล้วนะครับผมก็กดค้างที่หน้าจอนะฮะ กดค้างที่หน้าจอ มันไม่มา โอเคพอมาแล้วนะครับผมก็ไปที่ wallpaper เคลื่อนไหวนะครับโอเค โอเค ไป wallpaper เคลื่อนไหวนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะ เครื่องผมช้านิดนึงนะ โอเค แล้วก็สังเกตนะครับว่าข้างล่างนี้ก็เริ่ม มีแอปที่เราได้ติดตั้งมานะครับ ผมก็เป็นแอปวิดีโอ wallpaper นะครับ ก็กดเข้าไปเลย นะครับผมโอเค พอกดเข้าไปแล้วนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ผมก็จะไม่มีวิดีโอที่เราลงไปนะครับ โอเคเราก็ไปเลือกวิดีโอไปที่ตั้งค่านะครับ ตั้งค่าด้านข้างเลยนะครับ ที่มันเขียนว่าตั้งค่านะ อันนี้อะไรก็ไม่รู้ ครับ อันนี้ก็จะเป็น เว็บของมันนะครับ โอเค ทีนี้แล้วก็ ไม่ต้องอันอื่นไม่ต้องสนใจมันนะ ไปอันที่สองเลยนะครับเนี่ยอันนี้นี่ เนี่ย นะครับผมที่วิดีโออะไรอย่างนี้นะครับ กดเข้าไปนะฮะ โอเคแล้วก็กดอันแรกเลยฮะ ทันหรือเปล่า ตอนนี้มันกำลังค้นหาวิดีโออยู่นะครับโอเค วิดีโอเราต้องโหลดมาจากเราต้องโหลดมานะครับผมมันถึงจะค้นพบ นะครับ โอเคเดี๋ยวรอสักครู่นะเครื่องผมช้านิดนึงนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมจะพูดเกี่ยวกับวิดีโอที่ต้องเอามาลงนะคือวิดีโอ คือคำเตือนนะครับคืออย่าเป็น 4SD นะครับไม่งั้นมันจะกระตุกนะครับในการเล่นพื้นหลังนะครับมันควรที่จะเอา240 นะครับหรือ 140 นะครับ เพื่อในการเล่นในการ ดีๆ เครื่องแต่ไม่เครื่องไม่กระตุกด้วยนะครับผมโอเคง่ายๆนะรอสักครู่นะครับมันค้นหานานมากเลยนะณจุดนี้ โอเคเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ โอเคค่อนข้างที่จะนาน คือตอนแรกที่ผมทำนะมันก็ไม่โอเคได้นะผมโอเคแล้วก็ไปหาวิดีโอที่เราดาวน์โหลดไว้ที่เราจะเก็บไว้นะ โอเควิดีโออยู่ไหนอะ โอ้กอสกรรม เดี๋ยวขออนุญาตหาวิดีโอนิดนึงนะฮะ <laughs> ไม่รู้จะเก็บไปไหนแล้ว เก็บไปไหนแล้ววะ โอเคเดี๋ยว อยู่ที่ MP4 เนาะ เอาวัดไม่ใช่ แป๊บนึงนะฮะอ๋อเนี่ยเจอแล้วนะครับผมก็ กดที่วิดีโอเลยนะปั๊บ รอสักครู่ครับ โอเคพอรอเสร็จแล้วนะครับให้คุณกดกลับได้เลยนะครับอันอื่นไม่ต้องไปสนใจมันนะอย่าไปติ๊กนะครับผมมันอาจจะทำให้ อันนี้ก็ อันนี้ผมก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกันนะว่าเป็นยังไงมั่งผมก็ไม่ค่อยเข้าใจนะครับโอเคเดี๋ยวเรา กดออกกันเลยนะครับ กดออกเลยนะ โอเคเดี๋ยวรอสักครู่นะครับโอเคมาแล้วนะครับผม โอเควิดีโอของผมคือวิดีโอนี้ก็จะไม่ใช่มันจะเป็นวิดีโอ240นะครับภาพจะไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่นะครับแต่มันก็สวยนะ โอเคกดที่ ตั้งค่าวิดีโอเลยไอ้ wallpaper เลยนะครับ ตั้งค่า wallpaper เสร็จรอสักครู่ครับผมโอเคแล้วก็ได้แล้วนะครับผมโอเคเราจะ มันก็ได้แบบเป็นวิดีโอ ด้านหลังนะครับผมโอเค วิดีโอ ก็บอกไปแล้วนะครับถ้าเป็น720ก็จะทำให้วิดีโอกระตุกนะครับแต่ถ้าเป็น360ก็จะทำให้วิดีโอ ลื่นขึ้นมานิดนึงนะโอเค อันนี้ก็ของผมก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยกระตุกเนาะ กระตุกนิดนึงนะ โอเคแต่ มันจะไม่ได้ยินเสียงนะครับถ้าใครถามว่าถ้าเปิดอย่างนี้ได้ยินเสียงก็คือจะไม่ได้ยินเสียงนะครับผม โอเคก็มันจะเลื่อนตามไปตามปกตินะครับ โอเคขออนุญาตไปหน้าที่มันนี่ครับ โอเคก็ เป็น Minecraft นะครับผมของผมก็ ถ้าสำหรับใครที่ไม่รู้แอปโหลดว่าโหลดจากไหนอะไรยังไงนะโอเคเดี๋ยวผมก็บอกผมได้นะครับเดี๋ยวผมจะช่วย บอกนะครับผมก็เป็นแอปไหนใช้แอปไหนโหลดอะไรยังไงนะครับโอเคก็ขอบคุณนะครับที่ดูมาถึงจบนะครับก็มีปัญหาอะไรก็อย่าลืม กดไลค์มีปัญหาอะไรก็ พูดกันได้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด sub กันด้วยนะครับโอเคขอบคุณครับโอเคถ้าเดี๋ยวแป๊บนึงนะถ้าตอนนี้มันกระตุกอยู่แปลว่าผมอัดอยู่นะครับแต่จริงๆแล้วมันลื่นนะโอเคก็ขอบคุณที่รับชมนะครับบ๊ายบายฮะฝันดีนะครับนี่มันตี 3 วันแล้วนะ